เข้าห้องเปิดไฟเอ้าทำไมไฟไม่ติดอ๋อไฟดับ
นี่อย่างมันมาชึงตึง
ตึงตึงเหลือเกิน
เอานี่มาปูเนี่ยนะมันชกกระโปรงนะพื้นนะลูก
ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้อันนี้อันก่อนนี่ไง
งั้นเดี๋ยวเอาหมอมาเฮ้ยเฮ้ยผมนอนก่อนเลย นอนก่อนเลย
ฝนตก
ไม่ได้เอามาปูนอนนะเนี่ยเอาออกเอาออก
ฝนตกพายุเข้า
ขยับขยับ
อ่ะออกมา
อืม
พี่เอามานั่ง
อ้าว
นั่งฟังเสียงฝน
ผมอยากนอน
รู้สึกเหนียวตัว
ก็มาอาบน้ำอ่ะ
ไม่โดนฝนแล้วเหนียวเหนียว
ไปเกี่ยวอะไรกับลมฝนวะ
ถามฝนดู
เดี๋ยวผมมานะ
แล้วจะวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกทำไมไอ้หมู
เดี๋ยวมานะ
เอามาให้พี่ด้วยเด้อ
เอาอย่างมา
หมูอ่ะ เมื่อกี้น้ำมันร้อนไหมอ่ะ
น้ำในนั้นร้อนอยู่
นึกได้ไฟดับนี่หว่า
<laughs> ดีนะแม่ล้างถ้วยล้างจานเสร็จอะ ไม่งั้นนะ
ไออย่างมันเตียวมา
ใครเตียวมา
หนอนเหรอแมลงอะไรอ่ะ
มีไหน
เจ็บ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 อยู่
มองไม่เห็น
ไม่รู้อ่ะ
แมลงป่ะ
เฮ้ย
หนอน
จ้าอย่าเอามา อย่าเอามาเอามาเยอะเกินลูกผ้าห่มไม่ต้องเอาออกมา
ก็มันหนาว
ก็มันหนาวก็มาอยู่ข้างในสิจะออกมาทำไมเรา
แล้วออกมาทำไมถ้าหนาว ที่เขาออกมาเขาฮ้อนเขาก็เลยออกมา ลมแรงขนาดนี้เนี่ยนะ
อ่ะ
ฉันอยากดูตรงนี้อะอยากดูต้นไม้ตรงนั้นอะ
นี่คือหมอของผม
นิวปิดประตูด้วยครับ
ผมจะนอนตรงไหนดี
ไม่รู้ครับผม
ไม่ต้องนอนฉันบอกให้นั่งฉันไม่ได้บอกให้นอนเดว
ปิดประตูด้วย
นอนที่เดิม
เดวมันเปียกมันก็จะมาเหยียบผ้าเดวไอเดว
นิวเปียกตรงนั้นอะ <laughs>
นอนก็นอน
ประตูก็มาปิดอะ
จะเอาผ้าห่มมาทำไมผ้าห่มมันจะโดนพื้นพื้นมันสกปรก
เออค่ะ ผ้าอะไรนั่นอะเอ้ย
ตกใจหมดเลย
ไม่นอนนอกอ่ะ
ก็นอนดิ ใครห้ามไม่ให้นอน
มา
คิดกันอย่างแรงเลยอะ
ตกใจหมดเลย
อ้วนจะไปออกมาติ๊กๆลูกเดี๋ยวขนเข้าไปบัดทานขนมันจะสาดเอาเนี่ย
โดนเมื่อกี้นี่ไง
เออ
เปียกเลย
จะไปที่ฝนมันสาดไป
ดีจังเลยนะ
มันก็สุดยอดจริงเลยอะลมแรงอะ
ดีจังเลยนะอยากอยู่
เดี๋ยวก่อนที่เปล่า
มาอีกแล้วลมอะ
ไม่มา
ว้าย เนี่ยน้ำไม่มา
เหมือนโดนไล่ให้เข้าบ้านบอกอย่าออกมาอย่าออกมากลับเข้าไปอย่างเงี้ยเลยอะ
เออ
ได้ดิต้องทำไปแล้ว ต้องทำไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย
เอาขาขึ้นดิแป๊บนึง
ไม่ เข้ามาจริงๆอ่ะอ้วนน้ำออกไป
โดนไล่ เนี่ยเขาว่าโดนไล่ของจริง
ไปละเรา อยู่ไม่ได้แล้ว นิว
เว้ย
คนเข้าไปมันจะเปียกหมดลูก
ใช่
โดนไล่อ่ะโดนไล่อ่ะ
โดนไล่อ่ะ
ไอ้ฝนบ้า
เฮ้ยไปว่าไปพูดงั้นไม่ดีนะ ด่าฟ้าด่าฝนไม่ดีนะ
เนี่ยเห็นไหมโกรธแล้วนะด่ากลับแล้วนะ
เออ ดังปึ้งปึ้งนั่นน่ะ
การทำนั่นแหละฝนอ่ะ คือฝนจะ อย่าไล่อย่า
หนาวแล้วอ่ะ
เมื่อกี้บอกว่าร้อน
แต่ผมไม่อยากเอาของน้องมากกว่า
โดนน้ำแล้วมันหนาวอ่ะ โดนน้ำโดนลมด้วยอ่ะ